ขัดอยู่แค่เอื้อมครับกระแทกครับทีบอู้ทีบโอ้โห แม่ทีบนี่ยังแม่ทีบนี่ยังตัวงอเสียบอีกทีครับโอ้ยลงดีกว่าครับโอ้โห สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ ลำนารายณ์ในเทปนี้เราจะพาย้อนกลับไปเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วครับไปติดตามผลงานของราชันลำมวยนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรที่ไฟนี้ครับบุกไปชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งถึงอิตาลีถิ่นของผู้ท้าชิง ติดตามรับชมลีลาของบังหมัดนำศักดิ์น้อยครับว่ากันว่าไฟนี้นักชกอิตาลีต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก Janus Fight Night สองพันสิบ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมปี สองพันสิบ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับที่ประเทศอิตาลี นักชกไทยครับนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรเจอกับดิเอโก้ คัสโซลารีนักชกชาวอิตาลีครับชิงแชมป์องค์กรคิกบ็อกซิ่งโลกครับ ดับเบิลยู เอ เค โอ กติกามวยไทยในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ครับซูเปอร์เวลเตอร์เวท มุมน้ำเงินนี่นักชกไทยครับสังเกตที่กางเกงขาวครับกางเกงขาวมุมน้ำเงินนำศักดิ์น้อยยุทธการกันกำธรครับสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร คัสโซลารีครับเดียโก้คัสโซลารีสามสิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับ นำศักดิ์น้อยสามสิบคัสโซลารีสามสิบสองอายุมากกว่ากันสองปีนะครับ นำศักดิ์น้อยนี่ชกในเมืองไทยนี่เจ้าของฉายาเลยก็คือราชันลำมวยครับเพราะแกลำแหมไหว้ครูนี่ เรียกว่ารับรางวัลไหว้ครูสวยงามนี่อยู่หลายปีเลย เจ้าของแชมป์ลุมพินีสามพิกัดรุ่นครับฟลายเวท ซูเปอร์เฟเธอร์เวทและก็ไลท์เวทครับหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แชมป์สภามวยไทยโลกในรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับเป็นนักชกยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับรับรางวัลนักชกยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยเรียกว่าเป็นมวยมีเกรดมีระดับนะดึงหลบนะดึงหลบโอ้โห หลายคนอาจสงสัยครับว่าไฟนี้นี่ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งแต่ทำไมชกในกติกามวยไทย ก็ต้องชี้แจงครับว่าสถาบันคิกบ็อกซิ่งในต่างประเทศครับโดยเฉพาะในฝั่งทวีป อเมริกาหรือว่าในภาคพื้นยุโรปครับ อย่างสถาบันที่ชิงอยู่ครับก็เป็น WAKO ครับ ดับเบิลยู เอ เค โอ ครับก็จะแยกย่อยนะ เพราะว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งของเขานี่แยกย่อยเป็นหลายรูปแบบครับอย่าง Full Contact Low Kick หรืออย่างที่กำลังชกอยู่ก็เป็นกติกามวยไทยซึ่งฝรั่งเขาก็อาจจะมองว่าเป็นกติกาหนึ่งรูปแบบหนึ่ง ในแบบคิกบ็อกซิ่ง แล้วถ้าเป็นบางสถาบันมีถึงขนาดชิงแชมป์มวยจีนเลยนะ มวยจีนที่เรียกว่าซันต้าเนี่ยนั่นแหละ มีชิงแชมป์มวยจีนเลยด้วยซ้ำ อ่ะเข้าสู่เกมการชกต่อครับข้ามมาที่ยกที่สองนะครับเดินครับถีบนำครับ จังหวะนี้ครับ จับในเกี่ยวเกี่ยวแม่บิดโอ้บิดล้มง่ายๆเลยครับ โอ้โห แม่เรียกว่ากิ้งโคโลคว่ำเข้าเมาเลยครับ เดินครับเดินแล้วถีบครับแหมเมื่อยกที่แล้วก็รู้สึกว่าจะเดินอยู่แทบจะ ตลอดยกเลยครับพยายามจะสวนด้วยหมัดหนึ่งสองครับ นำศักดิ์น้อยหลบได้ครับแล้วก็เดินออกโดนเตะเจาะยางไปทีครับ แหมสีหน้า สะดุ้งนิดหน่อยครับ พยายามจะสวนครับ สำหรับคัสโซลารี่ครับ นำศักดิ์น้อยก็เดินครับการสูงๆครับโอ้โหเกี่ยวดอกนี้ครับซ้ายโยนคืนไป โอ้โห เดินครับยังเดินโอ้โหเดินแบบเดินแบบโอ้เงาปีศาจเลยนะเดินแบบเกาะติดคิดตังเลยนะโอ้โหเสียบดอกนี้ครับแหมเข่าขวา ขวามือครับบอกไม่เท่าไหร่ ดูที่ท่าของนักชกอิตาลีดูเหมือนจะเป็นฝ่ายที่จะตั้งรับตลอดเกมการชกนะครับ ขึ้นมายกที่สามแล้วนะครับ มาเร็วๆรัวๆครับนะถีบซ้ายครับถีบถีบตัวงอเลยนะโอ้โหจังหวะนี้ครับ พยายามจะถีบคืนอ้าวโดนเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวดอกนี้นี่ไม่มีมุมนะไม่มีเชือกให้เกี่ยวนะเรียบร้อยโอ้โห ไงท้องไงไส้ไปแล้วเออเดิน นักร้อยถีบครับสายถีบถีบเปิดเกมถีบนำทางถีบวัดระยะถีบไปก่อนครับ เดินครับมีจังหวะโอ้ยนี่ครับโดนเข่าขวาโอ้โหดอกนี้เต็มเต็มเหมือนกันนะโดนขวาอีกทีครับโอ้สองดอกครับ โอ้โหกินเรียกว่ากินเต็มคำอ่ะเออคัสโซลารี่อ่ะดิเอโก้คัสโซลารี่กินเต็มคำอ่ะ พยายามมาเจาะยางครับก็ว่าวอีกครับ เดินครับนำศักดิ์น้อยยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับยิ่งชกยิ่งโอ้โหจะออกจอกนี่ อ่ากำลังจะออกแข้งนี่นักชกอิตาลีนี่โอ้โหต้องยกการ์ดรอไว้เลยอ่ะเนี่ยครับยกการ์ดรอแล้วโดนเตะเจาะยางครับโอ้โห ค่อยๆนวดไปครับแม่เลือดเย็นจริงครับสำหรับบังหมัดนำศักดิ์น้อยครับหวดขวาไปดอกนี้ครับแม่โดนทางด้านของคัสโซลารี่ครับเข็นล้มไป ลุกขึ้นมาก็ยิ้มครับไม่เจ็บแต่มันเขินเขินนิดๆครับ พยายามจะหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับตอนนี้ คว้าจะคว้าแม่ไม่คว้าครับ แต่ทางด้านของนักชกอิตาลีก็เรียกว่าตีนเชียงหนีไปอย่างว่องไวอ่ะ ขืนอยู่ใกล้ๆนี่โอ้โหโดนเกี่ยวโดนขวางเนี่ยดูดูดูรัดล็อกตีเหน็บไปเรื่อยเหน็บเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังโอ้โหเข้าข้างหลังโอ้เสียเชิงชายไปแล้วลากลากมาโอ้โหจะแทงจะแทงโอ้นี่จะเป็น ตัวอื่นหรือเป็นคนอื่นนี่ก็แทงแทงช้อนไปได้เลยนะ เหมือนบังหมัดนี่จะจะโชว์ครับว่าโอ้โหมันมันมวยคนละโอ้โหแทงดอกนี้ครับเต็มเต็มครับเข่าขวาทีบทีบทำลายจังหวะครับ แม่เหมือนจะสู้ไม่ได้ สักกระบวนท่าเลยครับสำหรับคัสโซลารี่ครับแม่เรียกทางด้านนำศักดิ์น้อยนี่มาเป็นคู่ท้าชิงแชมป์โลกครับดูเหมือนจะโอ้โห ชกไปชกมากลายเป็นมวยห่างไปซะอย่างนั้นครับ พยายามจะเหน็บสู้ครับเหน็บรัดใต้ปีกตีอ่าตีดูดูอ่ะสอดสอดแขนได้สอดแขนได้เอาบังหมัดอันนี้ต้องรัดอย่างนี้รัดเอวมันต้องรัดอย่างนี้ลากมาลากมาเหวี่ยงล้มครับโอ้โห โอ้โหหัวหัวปักพื้นเลยครับโอ้คัสโซลารี่ แล้วล้มบ่อยเนี่ยมันเหนื่อยนะมันไม่ใช่ว่าดีนะล้มบ่อยเนี่ยมันโอ้โห ล้มทีก็แรงก็ หมดไปทีอะเออกระชากกระชากมาแล้วจับจับจับปุ๊บจับโอ้ยนี่ดูดูต้องต้องตั้งการ์ดกันไว้เลยครับ ไม่แทงครับ แสดงเห็นถึงความเหนือกว่าของบังหมัดครับนำศักดิ์น้อยยกที่สี่แล้วนะ ลากมาลากมา เน็บไปหนึ่งที นี่บิดบิดบิดแล้วจะเสียบแม่ครับเสียบไปอีกทีครับโอ้เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับ พยายามจะออกอาวุธสวนครับแม่มันมันไม่ระคายผิวบังหมัดครับดูยัดไส้ยัดไส้ไปสองดอกบิดล้มครับโอ้ชากอย่างนี้โอ้โห มา แข็งแรงกว่ากันเยอะครับโอ้ถ้ากระชากในขนาดนี้ต้องบอกว่าความแข็งแรงนี่มันคนละเรื่องจริงๆครับ แม่ยิ่งชกยิ่งเจ็บครับโดนทีบ นำศักดิ์น้อยชกสบายๆครับขี่จักรยานปล่อยมือนะครับตอนนี้ ชกแบบชิวๆนะครับ ยังไงนี่เข็มขัดอยู่แค่เอื้อมครับกระแทกถีบอู้ถีบโอ้โห แม่ถีบนี่ยังแม่ถีบนี่ยังตัวงอเสียบอีกทีครับโอ้ยลงดีกว่าครับโอ้โห มาจะลุกไหวไหมครับโอ้ดูครับหัวปักพื้นเลยครับเอาเอาคารวะฮ่องเต้ว่าไง โอ้โห แม่ต่อยไปแล้วมันเห็นชัดเลยครับว่าเป็นมวยคนละเกรดคนละแม่คนละดิวิชั่นครับอ่าเจ้าบังหมัดครับก็เข้าไปขอโทษขอโพยทางด้านของคู่ต่อสู้ครับ โอ้เหนือกว่าเยอะครับ ไม่อย่างว่านะเจ้าบ้านนะเขาเรียกมวยไปชิงก็ต้องมั่นใจนะว่าเขาจะเขาจะชนะได้ครับแต่ชกไปชกมานี่โอ้โหไม่มีรูสู้สักกระบวนเลยครับ โอ้ตีแทบจะข้างเดียวครับ โอ้ก็เข้าไปขอโทษขอโพยครับเมื่อสักครู่ดูภาพช้าครับ นี่ครับดูโอ้โหดูดึงแบบถอนรากของโคนอะเสียบโอ้โหเสียบตรงนี้นี่หน้าอกเลยนะ โอ้โห ดูโอ้โหลิ้นปี่โอ้โหอ้าปากเลยครับนักชกอิตาลี โอ้โห เน้นๆจริงๆครับ แม่ก็ต้องยอมรับสปิริตของคาโซลารี่ครับก็มาร่วมในการพิธีการชูมือครับ ครับ บังหมัดก็มาให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับ กับชูมือครับว่าอ่าโอเคอยู่เป็นคู่ต่อสู้ที่สู้ได้ดีมาก สรุปครับนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของดิเอโก้คัสโซลารีนักชกอิตาลีไปในยกที่สี่ครับแล้วก็เป็นฝ่าย เอาชนะน็อกชิงเรียกว่าคว้าแชมป์องค์กรคิก boxing โลกครับ ดับเบิลยู เอ เค โอ กติกามวยไทยในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทมาครองได้สำเร็จครับนี่ครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ